สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราอยู่ที่โครงการ The Plant Exclusique จากพฤกษา Real Estate นะครับ
คุณผู้ชมครับโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ซึ่ง
ครับ
อยู่ในเรียกว่า Pruksa Avenue Pruksa Avenue เนี่ยเป็น community ขนาดใหญ่ที่ดินขนาดใหญ่ซึ่งเขาจัดสรรออกมาเป็นโครงการแนวราบบ้านแนวราบของพฤกษาหลายๆโครงการอยู่ด้วยกัน
ครับ ใช่ในซอยพัฒนาการ 38 นะฮะ
ใช่ รูปแบบโครงการนี้เขาจัดมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมกับบูมพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวในย่านพัฒนาการครับโครงการนี้ก็คือ The Plant Exclusique จากพฤกษา Real Estate ครับ โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Pruksa Avenue นะฮะซึ่งเป็นผืนที่ดินขนาดใหญ่กว่า 400 ไร่ที่อยู่ภายในซอยพัฒนาการ 38 ครับซึ่งทางพฤกษาเนี่ยรวบรวมขึ้นมาเพื่อพัฒนาเป็นกลุ่มโครงการแนวราบหลายๆโครงการรวมอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งในนี้ก็มีทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์โฮมหลายเกรดหลายขนาดเลยนะครับเขาก็ค่อยๆทยอยแบ่งที่ดินมาเป็นพัฒนาเป็นเฟสเฟสนะครับแล้ว The Plant Exclusique นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่อยู่ใน Pruksa Avenue นี้นะครับรูปแบบของโครงการ The Plant Exclusique จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดที่ดินทั้งหมดประมาณ 30 ไร่นะครับมีบ้านอยู่ทั้งหมด 112 ยูนิตตัวบ้านจะมีอยู่ 4 แบบมีขนาดพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ประมาณ 140 ตารางเมตรไปจนถึงประมาณ 200 กว่าตารางเมตรนะครับในนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ถนนหน้าโครงการนะครับ
ครับ ใช่
ซึ่งจริงๆอ่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่าไอ้ถนนหลักที่เป็นถนนเมนของโครงการก็เรียกว่า Pruksa Avenue เนี่ยเป็นถนนที่ใหญ่มาก
ใช่
คุณผู้ชมสามารถ เอารถบัสมาดริฟแข่งกันได้2คัน 3คัน
ไม่ดีพี่เราอยู่ใน community
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะ
นะฮะ
Pruksa Avenue เนี่ยมันเป็นพื้นที่ดินที่พฤกษาเขา กวาดซื้อมาต่อเชื่อมกันเป็นพื้นที่ดินขนาดหลักหลายร้อยไร่
ครับ
แล้วก็เอามาทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรและทาวน์โฮมย่อยๆอีกนับ10โครงการ
ย่อยๆ
ทุกโครงการก็จะมี facility ของตัวเองนะ
ครับ
กระจายแยกกันอยู่ในแต่ละแปลงแต่ละแปลงไป
อย่าง The Plant ที่เรามาดูนี่ก็แค่ 30 ไร่เท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ก็ถือเป็นส่วนเล็กๆมากเมื่อเทียบกับโครงการขนาดใหญ่ของพฤกษาเอเวนิวนี้
ครับผม
โครงการลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยากคุณผู้ชมเพราะว่ากว่าคนจะรวบรวมที่ดินได้ระดับเป็นร้อยไร่แล้วอยู่ในเขตที่เรียกว่าไม่ใช่ชานเมืองแบบไกลๆอ่ะมันจะทำได้ค่อนข้างที่จะยาก
ใช่ ครับ
ซึ่งการที่ทำเป็น community ของโครงการหลายๆโครงการอยู่ร่วมกันได้แบบเป็น avenue อ่ะมันมีข้อดีหลายอย่าง อย่างแรกคือเรื่องของ security
ครับ
ของแต่ละบ้านเขามี security อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วยังมี security รวมที่อยู่ด้านหน้าเปิดปิดโครงการที่เป็นโครงการรวมอีก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยเวลาออกมาขี่จักรยานเล่นเดินเล่นอะไรต่างๆเนี่ย เราไม่ต้องไปกังวลมาก
ว่าจะเป็นแบบคนแปลกหน้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่นะครับเพราะมันจะมี security หลายชั้นมาก
อย่างน้อยๆก็มียามแบบว่ารปภ.คอยดูแล้ว
ใช่มันเป็น
แต่ละทางเนี่ย
เหมือนเมืองเมืองหนึ่งซึ่งแต่ละเมืองก็จะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านของตัวเองไง
ครับ
แล้วก็มันจะมีส่วนที่เรียกว่าเป็น facility รวมอย่างที่เรายืนอยู่เนี่ยคือถนนของ facility รวม ซึ่งมันก็จะจัดออกมาได้ใหญ่และอลังมากอันเนื่องมาจากว่ามันเป็นหมู่บ้านที่แบบมันมีหมู่บ้านอยู่หลายหมู่บ้านไง
ใช่ ครับ เป็นถนน4เลนที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะ
ใช่ระบบไฟเอ่ยระบบสาธารณูปโภคเอ่ยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดีกว่าโครงการเล็กๆทั่วๆไป
ครับ
ส่วนตัวโครงการที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูอยู่ทางด้านนี้
อ่ะ
คุณผู้ชมครับตัวโครงการน่ะ Exclusive อ่ะอยู่ทางด้านนี้
ครับ
ซึ่งนี่คือด้านหน้าโครงการเขาก็จะจัดออกมาให้แบบ ไม่อายใครอ่ะก็คือมี facade ด้านหน้าแบบที่จัดออกมาสวยๆนะครับ
ใช่ ความกว้างของทางเข้านี่ประมาณ20กว่าเมตรนะฮะ
ใช่ส่วนตรงด้านหน้าเนี่ยก็จะทำเป็นคอนกรีตสแตมป์แบบนี้
ครับผม
ระบบ Security ของเขาก็จะมีป้อมรปภ.ขนาดใหญ่เบ้อเร่ออยู่ด้านนี้นะครับมีส่วนเข้าส่วนออกแยกกันแล้วยังแยก
ครับ
visitor กับแยกลูกบ้านอีก
ใช่มีทางเข้าแยกกัน
คือ visitor ต้องแลกบัตรส่วนลูกบ้านเนี่ยก็ใช้ระบบบัตรผ่านแล้วก็จะมีไม้กระดกยกขึ้นอัตโนมัติ
ครับ
ด้านในอ่ะจะมีพวก Facility จะมีคลับเฮาส์แยกนะ
ครับ
ซึ่งจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีฟิตเนสให้มีสวนสาธารณะให้ส่วนรูปแบบบ้านอ่ะด้านในอ่ะเขาจัดไปให้ดูหลายหลังที่เป็นบ้านตัวอย่างเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมดูสักหลังไป
ไป
คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับหลังนี้จะเป็นขนาดกลางนะคุณผู้ชมมีชื่อว่า Plenary นะครับ
ครับจริงๆอ่ะบ้านตัวอย่างเขามีให้ดูหลายขนาดนะมีอยู่
ใช่
3-4 ขนาดคุณผู้ชมเวลามาดูเองก็มาดูให้ครบทุกขนาดเลย
ใช่
วันนี้ที่เราจะพามาดูอ่ะบ้าน type นี้จะเป็นบ้านขนาดที่ดินเริ่มต้นประมาณ
ครับ
60 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 204 ตารางเมตร
ครับ
รูปแบบการจัดของเขาเนี่ยจัดออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คัน
ใช่
ส่วนตัวบ้านตัวอย่างหลังนี้มันจะแตกต่างจากบ้านจริงนะ
ครับ
ตรงที่ว่าแทนที่จะเห็นเป็นรั้วเป็นประตูเป็นอะไรพวกนี้เขาทำมาเป็นสวนผสมกับที่จอดรถซะงั้น
ใช่ตรงนี้มันยังเป็นบ้านแบบว่าเป็นบ้านตัวอย่างอยู่ไง
ใช่ดังนั้นน่ะจะดูยากนิดนึงแต่เราจะพยายามอธิบายให้คุณผู้ชมฟังแล้วกัน
ครับ
เริ่มจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมจริงๆมันเป็นที่จอดรถ
จริงๆเราไม่มันจะไม่ได้มีทางเข้าแบบนี้นะคุณผู้ชม
ใช่เขาจะเทปูนไว้นะก็จะเป็นที่จอดรถจอดรถได้2คันใหญ่ๆสบายๆแหละ
ครับ ก็จะเป็นแบบว่าเอาหัวเอาท้ายเข้าก็ได้ สองคันอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่เอาหัวเข้าก็ได้จะได้ล่มๆนะเพราะว่าจะอยู่ใต้บ้านส่วนหนึ่งนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนของประตูรั้วบ้านจะอยู่แถวๆนี้คุณผู้ชมนะครับก็จะจัดสวนได้ทางฝั่งนี้นะครับแล้วก็ทางด้านข้างบ้านนิดนึง
อืม ครับ อืม
ตัวบ้านของเขาเนี่ยเวลาเราเข้ามาเนี่ยจะมีประตูทางเข้า2ด้านคือด้านนี้เวลาเราจอดรถเสร็จปุ๊บหิ้วของเปิดประตูเข้าไปข้างในนะครับ
อืม อันนี้จะเป็นส่วนที่ติดกับ ส่วนห้องใต้บันไดตรงนี้นะครับ
ใช่กับถ้าเรามีแขกไปใครมาเราจะเดินเข้าทางด้านนู้นหรือจะเดินเข้าทางด้านนี้ก็ได้
ครับ
นะครับก็จะพาแขกเข้าบ้านที่ประตูหลักประตูใหญ่ที่เป็นประตูกระจกบานนี้นะครับ
ตรงนี้ก็มีเฉลียงแบบว่าเอาไว้ถอดรองเท้าหน่อยนึง
ใช่ไว้ถอดรองเท้าเดินเป็น step ขึ้นมาตัวบ้านเนี่ยเขาจะยก step ขึ้นมาจากตัวสวนที่เป็นส่วนของที่ดินรอบบ้านอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลารดน้ำล้างบ้านทำความสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นน้ำอะไรเข้ามาเลอะเทอะในบ้าน
อืม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้ามาดูในบ้านกันครับ
อืม
มา
ไป
คุณผู้ชมครับ เวลาเราเข้ามาในบ้านหลังนี้ที่เข้าทางประตูหลักเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าประตูหลักของเขาเนี่ยมันจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ซึ่งประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้มันจะเลื่อนเปิด2ด้านนะ
อืม ครับ อืม
คือเปิดได้ด้านนี้กับด้านนี้
มา มีตัวล็อกตรงด้านข้าง
ใช่คือถ้าล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะล็อก3จุดคือจุดนี้จุดหนึ่งปั๊บแล้วก็ล็อกตรงจุดนี้จุดหนึ่งจุดนู้นจุดหนึ่งซึ่งมันก็จะ
อืม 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 พี่
แข็งแรง
อืม
ยึดล็อกแน่นพอสมควร
อืม
ที่เขาทำตัวล็อกไว้หลายๆอันเนี่ยบางทีกันเด็กกันอะไรพวกนี้ด้วยเวลาจะออกจากบ้านอะไรพวกนี้นะ
ครับ อืม พี่คิดว่าไอ้ประตูกระจกแบบนี้นี่มันแบบว่าแตกต่างจากประตูไม้บานทึบยังไงพี่
คือบ้านปกติที่เป็นบ้านทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันก็มักจะเป็นประตูไม้บานใหญ่
คือ แล้ว ใช่ใช่ อืม
แต่ประตูกระจกเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นเยอะขึ้นสำหรับบ้านใหม่ๆเพราะว่า
ครับ อืม
ตัวกระจกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของราคาถูกราคาแพงอย่างเดียวแต่ตัวประตูกระจกเนี่ยมันจะนำแสงธรรมชาติส่องเข้ามาทำให้บ้านมันโปร่งขึ้น
อืม ครับ อืม
เพราะบ้านสมัยเดียวนี้กับบ้านสมัยก่อนจะฟังก์ชันการใช้งานก็จะไม่เหมือนกันด้วยตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นเป็นอะไรซึ่งเขาต้องการช่องแสงไง
อืม ครับ อืม
ดังนั้นเขาก็เลยทำเป็นประตูกระจก
อืม
แต่ประตูกระจกคุณผู้ชมมันก็จะมีข้อเสีย
อืม
ข้อเสียของมันก็จะมี 2-3 จุดที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ security
ครับ
เพราะว่าประตูกระจกบานเลื่อนเนี่ยหลายๆชุดเนี่ยทำออกมาเนี่ยแล้วมัน
อืม
ระบบล็อกมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลดง่ายนิดนึง
เปราะบางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
บอบบางอ่ะปลดง่ายเข้าง่ายมากกว่าประตูไม้ดังนั้นเรื่องของ
อืม ครับ
security กับความแข็งแรงมันสู้ประตูไม้ไม่ได้
อืม
คนที่ทำประตูกระจกเนี่ยบางทีต้องมีเหล็กดัดเสริมมีอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะดูเว่นเวอร์ไปปะ
อ๋อ
คือทำประตูกระจกแล้วยังต้องไม่มีเหล็กดัดอะไรพวกนี้อีกอะไรพวกนี้
เออ
บ้านหลังนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านที่ออกแบบมาให้มีช่องแสงเยอะมากนะครับคือตัวบ้านเขาไม่ได้เป็นบ้านที่ขนาดใหญ่ขนาดมันแค่204ตารางเมตรเอง
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะออกแบบมาให้บ้านเนี่ยมันโปร่งแล้วก็ใช้ฟังก์ชันทุกอย่างได้คุ้มค่า
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นช่องแสงค่อนข้างที่เยอะมากตั้งแต่ประตูด้านนู้น
อืม
ผนังด้านนี้ที่เป็นผนังด้านหลังเราก็จะเป็นช่องแสงขนาดใหญ่เลย
อืม ครับ
คือพอเดินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมฟังก์ชันนะ จะเห็นฟังก์ชันการเชื่อมกันของพื้นที่ใช้สอยด้านล่าง ก็คือจะเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกันหมด ไม่ได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอะไร
ตรงนี้เป็นส่วนรับแขกนั่งดูทีวีมีโซฟานะฮะแล้วด้านนู้นก็จะเป็นห้องอื่นๆแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรกั้นกัน
เชื่อมต่อกันไปหมดเลยก็แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ชอบอยากจะกั้นเป็นสัดส่วนก็ทำได้เพราะพื้นที่มันเอื้อไงพื้นที่มันใหญ่พอสมควร
ครับ ก็ทำผนังเพิ่มเข้าไป
พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้เรียกว่าระยะดูทีวีเหลือเฟือมาก
ใช่
แล้วใส่ทีวีจอใหญ่ๆ60นิ้วได้สบายๆแขกไปใครมาจะตั้งโต๊ะเป็นโซฟาตรงนี้เพิ่มอีกก็ยังได้นะก็ยังมีพื้นที่เหลือเฟือ
ครับ จะทำเป็นตัว L ก็ได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ แต่ว่ามีจุดที่ต้องพิจารณานิดนึงก็คือด้านหลังเราเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นกระจก
แล้วมันยังไงพี่
เป็นกระจก
ก็มีช่องแสงดีแล้วนี่
ใช่เปิดรับแสงมันดีก็จริงแต่ว่าเวลานั่งเนี่ยมันร้อน
ครับอ๋อ
พอมันร้อนเพราะแสงมันเข้ามาโดนหลังแล้วใช่ไหมดังนั้นเราต้องทำไงเราต้องปิดม่าน
ใช่
พอเราปิดม่านแล้วเราจะมีช่องแสงไปทำไมบูม
เออนั่นสินะ
ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้ต้องออกแบบดีๆนะถ้าจะทำม่านเนี่ยทำเป็นมูลี่หรือทำเป็นอะไรที่มันปรับแสงได้มันยังได้แสงแบบวันที่แดดจัดๆมากเราปรับแสงให้มันอ่อนลงหน่อยก็ได้
ครับ แล้วให้มันไปทางด้านอื่นไม่มันโดนเราอย่างนี้นะฮะ
ก็ยังได้ก็ยังดีแต่ว่าการมีช่องแสงมันดีกว่าไม่มีอยู่แล้วแหละ
ครับ
ส่วนทางด้านนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่น เอกเขนกจิบชาอะไรพวกนี้เพราะว่าตรงนี้
เป็นลักษณะวางแบบโซฟา daybed เอาไว้นะฮะ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ติดกับส่วนของสวนข้างบ้าน
เราจะลองเปิดให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ตรงนี้มีสวนข้างบ้านนะซึ่งเขาจัดเป็นเด็กพื้นที่เด็กไม้อะไรสำหรับนั่งเล่นอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเรานั่งตรงนี้อยากจะดูสวนดูอะไรก็ดูนี้ทำบ่อปลาคาร์ฟก็ทำไว้ตรงนี้เราจะได้มีพื้นที่สำหรับนั่งดู
ครับ แต่ว่าเวลาเราออกมาเนี่ยคุณผู้ชมคือตรงเนี้ยตัว วงกบเนี่ยสูงพอสมควรเลยนะฮะเวลาเราก้าวเข้าก้าวออกก็อาจจะต้องระวังสะดุดนิดนึง
ใช่ ใช่คือไอ้ ลงกับขึ้นเนี่ยมันคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่มันก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ระดับของพื้นข้างล่างมันต่ำไงดังนั้นเนี่ยเวลาขึ้นลงก็จะลำบากนิดนึงซึ่ง
ครับ
แก้ไขไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรกับตรงนี้เลยเพียงแค่ทำ step เพิ่มตรงนี้ให้มี step เพิ่มขึ้นมาอีกเวลาเราเดินขึ้น1 step 2 step ผ่านแค่นี้เองก็จะง่ายขึ้นอยู่อาศัยสะดวกขึ้นนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนของพื้นที่ทางด้านนี้เขาทำมาเป็นส่วนรับประทานอาหาร ซึ่งจัดวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด6ที่นั่งไว้ โต๊ะรับประทานอาหาร6ที่นั่งตรงนี้จริงๆอ่ะ ขยับโต๊ะนิดหน่อยให้มันนั่งสบายกว่านี้ได้นะก็นั่งได้แหละสบายๆจะได้วิวสวนทางด้านหลังบ้านเพราะข้างหลังเนี่ยเปิดเป็นช่องแสงรับวิวไว้นะครับ
ครับ มีหน้าต่างอยู่โซนด้านหลังนะฮะ
ใช่ บ้านหลังนี้ทำเป็นโต๊ะ6ที่นั่งอ่ะเหมาะแล้วเพราะว่ามันเป็นบ้านหลังที่แบบว่าคิดว่าคนอยู่อาศัยน่าจะไม่เกิน6คน
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสมาชิกผู้อยู่อาศัยในบ้านนี้เยอะเปลี่ยนตรงนี้เป็นโต๊ะกลมจะสะดวกกว่า
อาจจะนั่งได้8คนอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะครับ ใช่ ส่วนตรงนี้อยู่ติดกับครัวคุณผู้ชมครัวอยู่ด้านนี้ ซึ่งตัวครัวของเขาเนี่ยอยากจะบอกว่าเขาทำครัวออกมาได้เน้นพื้นที่ใช้สอยมากเลยนะคือให้ครัวมาใหญ่มากๆครับพื้นที่ครัวเนี่ยเราจัดเป็น เขาจัดเป็นตัว L แบบนี้ก็จริงแต่จริงๆจะจัดเป็นตัว U ก็ยังได้เลยแล้วครัวนี้มันเอื้อให้ทำเป็นพื้นที่ที่เป็นครัวปิด
ครับ
ก็คือทำเป็นประตูแบบนี้เป็นบานเลื่อนเก็บแบบนี้ได้
อ๋อแล้วจะได้เป็นครัวปิดที่อยู่ภายในบ้านเลยนะฮะ
ใช่ซึ่งมันดีนะคือครัวปิดอยู่ในบ้านเนี่ยแปลว่าเราทำอาหารแบบต้มผัดแกงทอดอาหารไทยอะไรต่างๆอยู่ในบ้านเลยเราไม่ต้องไปออกไปต่อเติมทำครัวอยู่ด้านนอกตากยุงผัดผักบุ้งไฟแดงอะไรอย่างนั้นซึ่งมันไม่ค่อยเหมาะ
ครับ ครับ เออ ใช่ ร้อนด้วย
ใช่พื้นที่ในครัวเนี่ยเขาทำพื้นที่วางตู้เย็นไว้ด้านนี้ส่วนครัวตรงนี้เขาจัดมาให้ดูเขา
ครับ
ไม่ได้แถมให้ดังนั้นเนี่ยในความเป็นจริงเราจะจัดยังไงก็ได้ซึ่งถ้าเราดูรูปแบบของครัวนี้นะคุณผู้ชมมีช่องเปิดเป็นช่องแสงระบายอากาศกับรับแสงสองด้านดังนั้นถ้าจะให้ดีนะจริงๆอ่างล้างจานมันมาอยู่ตรงนี้จะดีกว่าอ่างล้างจานอยู่ตรงนี้อยู่ทางด้านหลังบ้านมีแสงธรรมชาติใช่ไหมส่วนของครัวเนี่ยจริงอยู่ตรงนี้นะก็ต้มผัดแกงทอดติดเครื่องดูดควันตรงนี้ก็ทำนู่นทำนี่ไปอะไรอย่างนี้ส่วนทางด้านนี้เป็นพื้นที่เก็บของชงกาแฟนู่นนี่นั่นเพราะอยู่ติดกับตู้เย็นแค่นี้เองน่าจะเหมาะสมแล้ว
สองด้าน ครับ อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเอาเครื่องซักผ้าไว้ในบ้านก็ทำได้นะเพราะเขาเดินท่อน้ำดีท่อน้ำเสียไว้ให้แล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของประตูที่เปิดออกไปส่วนของส่วนหลังบ้านซึ่งเป็นส่วนซักล้างก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐานทั่วไปคุณผู้ชม
ครับ อืมพื้นที่ครัวนี่ใหญ่พอที่ความจริงก็อาจจะวางไอแลนด์เล็กๆสักตัวหนึ่งตรงกลางอย่างได้เลยนะ
ตรงใช่ไว้เตรียมอาหารนะไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันบ้าง คุณผู้ชมครับบันไดขึ้นชั้น2อยู่ทางด้านนี้แต่ก่อนที่จะขึ้นไปชั้น2ให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อน
ครับ อืม
อันนี้คือประตูส่วนที่เปิดออกไปส่วนที่จอดรถนะ
เวลาเปิดเข้ามาก็จะเจอส่วนนี้เลย
ซึ่ง ก็เนี่ยเดินมานิดเดียวก็เป็นครัวแล้วนี่มันก็จะง่ายไงเวลาเราถือของเข้ามา
นะฮะ ครับ เอาของไปเก็บที่ครัวแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยมัน ห่างออกมาจากส่วนของผนังด้านนี้ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นช่องเดินมาที่จะเข้ามาส่วนของห้องน้ำ
อืม มีห้องน้ำใต้บันไดนะครับ
ทีนี้ ใช่มีห้องน้ำใต้บันไดซึ่งจริงๆนะอย่างที่ผมบอกว่าบ้านหลังนี้เขาเน้นเรื่องช่องแสงมากตรงนี้เขาเจาะช่องแสงไว้อีก2ช่อง
ครับ อืม
ซึ่งไอ้ช่องแสง2ช่องเนี่ยมันจะนำแสงเข้ามาตรงส่วนตรงนี้ซึ่งทำให้ตรงนี้ไม่ทึบเลย
ครับ
แล้วก็ส่วนของบันไดอ่ะมันจะดูโปร่งโล่งๆทำให้บันไดอ่ะ
อืม
มันดูสว่างเราไม่ต้องมาคอยเปิดไฟไว้ตอนกลางวัน
ใช่
คือบันไดมันเราต้องสว่างนะคุณผู้ชมไม่งั้นเวลามันมืดแล้วมันอันตราย
เดินลงลำบากนะฮะ
ใช่พื้นที่ใต้บันไดก็เป็นพื้นที่แบบห้องเก็บของเล็กๆนะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ powder room ซึ่งเป็นห้องน้ำสำหรับรับแขกแหละก็มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์สำหรับเข้าห้องน้ำเท่านั้นเองไม่ได้มีส่วนอาบน้ำครับไปขึ้นไปดูชั้น2กัน
ครับ อืม อืม ไป เราเดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะฮะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับส่วนของตรงชานพักบันไดเนี่ยมีเรื่องที่จะให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
ครับ
คือชานพักบันไดของที่นี่ทำมากว้างก็คือกว้างขนาดนี้เลยคือตีปิงปองได้
ใช่ ตีปิงปองก็มากไปพี่โต๊ะยังวางไม่ได้เลย
<laughs> คือ คุณผู้ชมครับไอ้ส่วนที่มันกว้างเนี่ยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นส่วนด้านบนของห้องน้ำที่อยู่ด้านล่าง
ครับ ครับ
เราก็เลยได้ชานพักบันไดกว้างๆมาแบบนี้แต่ชานพักบันไดเนี้ยมันมี step นะดังนั้นเนี่ย step เนี้ยมันไม่ดีเท่ากับชานพักบันไดที่เรียบๆเสมอกันหรอก
ครับ
แต่มันก็ยังดีกว่าการทำชานพักเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรพวกนี้ซึ่งเวลาเดินขึ้นจะเดินลำบาก
พวกแบบว่า บันไดชันๆตามทาวน์โฮมทั้งหลายนะฮะ
ใช่ ใช่อันนี้ก็ยังถือว่าโอเคเพราะพื้นที่มันเยอะส่วนตรงนี้จะได้ช่องแสงขนาดใหญ่สำหรับเอาแสงธรรมชาติเข้ามาส่วนของบันไดอีกแล้วก็เปิดได้
ครับ รับแสงได้รับอากาศภายนอกได้
ใช่เพื่อให้อากาศเนี่ยมันไหลเวียนผ่านเข้ามาในบ้านได้นั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แต่คุณผู้ชมครับ
ครับ
ไอ้ส่วนนี้มันเป็นส่วนภายในบ้านเดี๋ยวเราเดินขึ้นเดินลงอะไรพวกนี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ข้างบ้านเขามองเห็นเราเดินขึ้นเดินลงเราก็จะติดม่าน
ก็ต้องติดม่านนะพี่
ซึ่งพอเราติดม่านแบบนี้คุณผู้ชม
มืดเลย
มันก็จะมืดซึ่งมันจะเสียของเปล่าเพราะว่านิวสาวเขาทำช่องแสงไว้ให้แล้ว
ครับ
ดังนั้นถ้าเราจะติดม่านตรงนี้ติดม่านที่ปรับแสงได้นะคือสามารถที่จะดิมโดยการจะแบบเป็นมูลี่ก็ได้หรือจะเป็นม่านแบบบางๆก็ได้คือให้มันมีช่องแสงอยู่ซึ่งมันจะได้ประโยชน์สำหรับตัวบันไดครับ
อ๋อ ครับ แล้วตรงนี้ควรจะติดมุ้งลวดด้วยนะคุณผู้ชมโอ้โหพี่โอบังผมเต็มที่เลย
ใช่จะได้เปิดได้พอเราเดินขึ้นมาที่ชั้น2ปุ๊บเราจะเจอโถงหน้าห้องซึ่งโถงหน้าห้องเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเพราะว่าเป็นโถงหน้าห้องขนาดใหญ่
ครับ ครับ
ไอ้โถงหน้าห้องขนาดใหญ่เนี่ยบางคนบอกว่ามีไว้ทำไมจริงๆ
โต๊ะปิงปอง
อ่ะต้นมองมาตั้ง <laughs> ไม่ใช่คือจริงๆอ่ะเราจะตั้งเป็นแบบพื้นที่สำหรับนั่งทำงานรวมกันก็ได้หรือจะตั้งเป็นโต๊ะวาง
ครับ
ของอะไรพวกนี้ก็ได้
ครับ
เป็นของที่เป็นคอมมอนสำหรับคนที่ใช้ร่วมกันบางคนตั้งตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย
ลักษณะคือพอฝั่งนี้มันมีผนังอะคุณผู้ชมมันเอื้อให้เราแบบ built-in เอาตู้เอาโต๊ะเอาอะไรมาวาง
ใช่ ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นโถงที่ใหญ่มาเชื่อมกับส่วนของพื้นที่ตรงนี้
นะครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของชั้น2จะทำเป็นห้องพระก็ได้
ใช่ ครับ
ห้องทำงานก็ได้ห้องนั่งเล่นก็ได้หรือถ้าเรามีลูก2คนซึ่งยังเป็นเด็กอยู่เอาโต๊ะมาตั้งให้เขา2อันเอาตู้มาตั้งอันนึงกลายเป็นพื้นที่นั่งทำงานของเขาก็ได้
อ๋อ แต่ตรงนี้เป็นห้องพระนี่เหมาะเลยนะอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีเลยนะครับ
ใช่ครับส่วนห้องนอนเนี่ยมันแยกออกมาเป็น3ห้องห้องนอนเล็ก 2ห้องนอนใหญ่1เดี๋ยวเราไปดูทีละห้องไป
ครับ
เข้าไป
เข้าไป สำหรับห้องนอนเล็กห้องแรกนะฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้เขาจัดมาให้ดูเป็นห้องนอนสำหรับเด็กนะ อันนี้เขาก็วางเตียงขนาด3ฟุตครึ่งเอาไว้ให้ดูความจริงพื้นที่ของห้องนี้มันยังเหลืออีกเยอะเลย เราสามารถขยายขนาดเตียงเป็น5ฟุตก็ได้นะครับผม ตู้เสื้อผ้าก็วางเป็นตู้ได้ขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนห้องนี้ข้อดีของมันก็คือพื้นที่ปลายเตียงเนี่ยมันยังเหลือพื้นที่อีกพอสมควรทำให้เราสามารถวางโต๊ะทำงาน แล้วก็มีระยะพอที่จะถอยเก้าอี้ออกมาแบบนี้ได้นะครับ
เฮ้ยเด็กเขาอ่านนิยายแบบนี้เหรอเนี่ย
นี่ดูแบบว่าย้อนยุคมา
นิยายรักสำหรับผู้ใหญ่มากเลย
ย้อนยุคพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็ผนังตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถติดทีวีแขวนผนังได้นะครับ วางแขวนตู้ข้างบนข้างล่างได้หมดเลยนะครับ ข้อดีของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งคือเป็นห้องที่มีช่องแสง2ด้าน มีหน้าต่างฝั่งหนึ่ง แล้วฝั่งนี้มีประตูบานกระจกที่สามารถเลื่อนออกมาเพื่อเปิดออกมายังส่วนระเบียงข้างนอกได้นะครับ ซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ย เป็นระเบียงแบบยาวๆนะครับ ไม่ได้กว้างอะไรมาก อาจจะไม่ได้ใช้งานจริงจังนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคอมเพรสเซอร์แอร์ ทำให้เราสามารถปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับผม
เพื่อเด็กเขาอยากจะปลูกดอกไม้นะ
ใช่
คุณผู้ชมครับห้องนอนห้องนี้ไม่มีห้องน้ำตัวห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวผมพามาดู ห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำซึ่งใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็ก2ห้อง
ครับ
ตัวห้องน้ำเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็พื้นที่ก็มีครบแหละมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ของโมเกนครับ
ครับ
ไอตัวก๊อกตัวอะไรเป็นของคอตโต้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอาบน้ำนะครับซึ่งเขาไม่ได้กั้นฉากกั้นอาบน้ำมาให้คุณผู้ชมต้องติดกระจกตรงนี้เพิ่ม1อันนะครับแล้วก็ติดเป็นประตูบานสวิงที่เป็นประตูอาบกั้นอาบน้ำเป็นประตูบานกระจกบานสวิงอันหนึ่งมันถึงจะทำให้ห้องน้ำห้องนี้อาบน้ำแล้วมันไม่เลอะเทอะแต่ห้องน้ำห้องนี้มีส่วนของหน้าต่างระบายอากาศกับรับแสงธรรมชาติให้ด้วยอันหนึ่งซึ่งถือว่าดีนะ ห้องนอนเล็กอีกห้องนึงจะอยู่ทางด้านนี้ฮะ
ถูกต้องนะครับ
โอ้โหตกใจเลย ห้องนอนห้องเล็กอยู่ทางด้านนี้นะฮะซึ่งอยู่ทางด้านหลังห้องนี้จะจัดออกมาแนวแบบ เด็กผู้ชายผู้ชายหน่อยอาจจะดูทึบๆหน่อยนะฮะ
วอลเปเปอร์เป็นรูปไอรอนแมนนะฮะ
นะครับเด็กผู้ชายที่ไหนเขาชอบไอรอนแมนกันวะ
อ้าวเด็กผู้ชายก็ต้องดูไอรอนแมนดิพี่
เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันเด็กเกินส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่วางเตียงซึ่งก็วางได้
ครับ
ระดับ5ฟุตสบายๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของวางตู้เสื้อผ้าได้ด้านนี้ จะแขวนทีวีแขวนผนังก็ได้หรือนั่งทำงานก็ได้ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับห้องเมื่อกี้เพียงแต่ว่าเขาไม่มีระเบียงจะมีแค่หน้าต่าง2ชิ้นนี้ซึ่งเปิดระบายอากาศได้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้อง
ครับ
Master Bedroom กันดีกว่ามา ห้อง Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้นะฮะซึ่งห้อง
ครับผม
Master Bedroom เขาจัดมาได้พื้นที่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของบ้านนะครับก็คือเป็นห้องที่ค่อนข้างที่ใหญ่ให้น้ำหนักมาเยอะพอสมควร
กว้าง ครับ
พื้นที่เนี่ยจัดวางเตียง6ฟุตไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปลายเตียงมีพื้นที่ระยะเหลือเฟือที่เราจะเอาทีวีวางปลายเตียงได้แบบนี้
ครับ
มีโต๊ะอเนกประสงค์นั่งแต่งนุ่งแต่งหน้าอะไรพวกนี้ดูตัวเองชื่นชมตัวเองไปนะครับแล้วส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของประตูที่เปิดออกระเบียงซึ่งระเบียงเป็นระเบียงขนาดใหญ่นะ พอที่จะให้บูมไปนอนได้เลยมาโดนไล่ออกจากห้อง
ผมไม่นอนที่ระเบียงครับ
ถุงนอนเอาถุงนอนวางไว้อันหนึ่งแล้วนอนได้เลย
ผมไม่นอนที่ระเบียงครับคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้ผมมีพื้นที่สำหรับนอนแล้วนะ <laughs> คือตรงนี้มันจะเป็น daybed นะครับผมอันนี้เขาจัดไว้ให้ดูเฉยๆว่าเป็นเหมือนเป็นมุมนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือจิบกาแฟอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าตรงนี้เราสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับอาจจะไม่ได้ใช้แบบนี้เราอาจจะทำตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นโต๊ะวางของอะไรหรือว่าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ติดกับหน้าต่างนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีผนังเหลืออีกหน่อยนึงเราอาจจะ กั้นผนังเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วก็ทำเป็นตู้เก็บของตรงนี้ก็ได้นะครับ
ซึ่งน่าจะเหมาะนะเพราะว่าเราน่าจะมีของกันเยอะพอสมควร
ใช่ ครับผม
ส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะทำเป็นส่วนของห้อง walk-in closet นะครับอันนี้แล้วแต่เราจะแต่งยังไงก็ได้จะเป็นตู้เสื้อผ้ามัน2ด้าน3ด้านเลยก็ได้แต่ต้องระวังนิดนึงเพราะมันมีผนังกระจกอยู่แบบนี้นะครับก็
ครับ
อาจจะต้องมีม่านมีอะไรเผื่อพื้นที่เขาตรงนี้ด้วย ส่วนห้องน้ำเนี่ยอยู่ทางด้านนี้ตัวห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำขนาดค่อนข้างใหญ่นะ มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ให้หน้าตาแบบนี้เลยส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ยืนอาบน้ำเป็น shower box ซึ่งพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้ติดฉากกั้นอาบน้ำมาให้ ข้อดีของห้องน้ำห้องนี้คือมันมีส่วนที่เป็นส่วนนี้คุณผู้ชม เป็นส่วนที่เป็นส่วนเปิดโล่งเปิดออกมาแล้วมีจัดส่วนเล็กๆแบบนี้ได้แต่สำหรับคุณผู้ชมบางคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยห้องน้ำห้องนี้มันเล็กไปอยากจะทำเป็นอ่างอาบน้ำสามารถรื้อตรงนี้ออกก็ทำเป็นส่วนของอ่างอาบน้ำแล้วกั้นผนังใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปสรุปข้างนอกครับ
โอเคนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ดูบ้านตัวอย่างไปแล้วนะครับผมพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่มองหาบ้านย่านพัฒนาการหรือศรีนครินทร์นะ ตัวโครงการเนี่ยยังอยู่ในเรียกว่าขอบขอบเมืองนะไม่ได้อยู่ไกลแบบชานเมืองอะไรพวกนี้
ใช่เลย ครับ
รูปแบบโครงการเขาเนี่ยจัดมาเป็นบ้านขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากจะเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางหรือขนาดเล็กที่อยู่อาศัยไม่ได้หลายคนนัก
ครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าควรจะต้องมีรถเพราะว่าบ้านลักษณะแบบนี้อาจจะเข้าซอยเข้าทำเลมาค่อนข้างจะลึกหน่อยนึงนะครับ
ครับ
โครงการนี้จะเป็นโครงการพิเศษหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ในคลัสเตอร์ที่เป็นกลุ่มบ้านที่เรียกว่า Pruksa Avenue ของทางพฤกษา
ครับ
ซึ่งรูปแบบของการอยู่กันเป็นคลัสเตอร์เนี่ยจะช่วยให้แต่ละโครงการเนี่ยมี Facility และมี Security ที่ดีกว่าโครงการทั่วๆไปเมื่อเทียบขนาดใกล้เคียงกันนะ
ครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ The Plant Exclusique จากพฤกษา Real Estate นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะครับก็เช่นเคยครับสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com ครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ thinkofliving.com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ thinkofliving.com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด